ปัญหาเกี่ยวกับดวงตาจัดเป็นปัญหาทางสุขภาพที่พบได้มากขึ้นในปัจจุบัน และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ จากรูปแบบการดำเนินชีวิตในยุคดิจิทัล ที่ส่งผลให้เกิดปัจจัยเสี่ยงในการทำร้ายดวงตาได้มากขึ้น และเกิดขึ้นในกลุ่มอายุที่ลดลงมาด้วย ปัญหาที่พบกับดวงตามากที่สุดคือ โรค computer vision syndrome อาการตาแห้ง ตาล้า มองเห็นภาพซ้อน สายตาโฟกัสได้ช้ากว่าปกติ เกิดขึ้นจากการจ้องหน้าจอเป็นระยะเวลานาน ไม่ว่าจะเป็นจอคอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือจอโทรทัศน์ก็ตาม โรคตาแห้ง โรคที่ก่อให้เกิดอาการคัน ระคายเคือง หรือแสบตา ในบางรายอาจพบอาการตาแดงร่วมด้วย สาเหตุอาจเกิดสืบเนื่องจากภาวะ computer vision syndrome การใส่คอนแทคเลนส์ การอยู่ในห้องปรับอากาศตลอดเวลา การผ่าตัดหรือทำเลเซอร์ตา หากปล่อยให้ตาแห้งนานๆ อาจส่งผลให้เกิดภาวะตาอักเสบ และเสี่ยงต่อภาวะดวงตาติดเชื้อ ซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาการมองเห็นต่อไปในอนาคต โรคจอประสาทตาเสื่อม มักพบในผู้ที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป มีอาการตามัว มองเห็นภาพบิดเบี้ยว ซึ่งอาจรุนแรงจนนำไปสู่การสูญเสียการมองเห็นในที่สุด โรคต้อกระจก เกิดจากความเสื่อมของโปรตีนที่เป็นส่วนประกอบของเลนตา ทำให้เห็นภาพมัว มีฝ้าขาว สาเหตุอาจเกิดจากการได้รับรังสี UV ในแสงแดดเป็นเวลานาน การสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์ หรือโรคประจำตัวบางชนิด สำหรับวิธีการดูแลและบรรเทาอาการตาเมื่อยล้าที่ง่ายที่สุด คือการพักสายตาโดยใช้สูตร 20 20 20 คือพักสายตาจากสิ่งที่จดจ่ออยู่ทุกๆ 20 นาที เป็นเวลา 20 วินาที และมองสิ่งที่อยู่ไกลออกไปประมาณ 20 ฟุต จัดพื้นที่ห้องทำงานให้มีแสงสว่างเพียงพอ ตั้งค่าความสว่างของหน้าจอให้เหมาะสม ปรับขนาดตัวหนังสือให้อ่านหรือพิมพ์ได้อย่างสบายตา เพื่อลดการเกร็งของกล้ามเนื้อตาที่จะต้องเพ่งในการดูตัวหนังสือ กระพริบตาบ่อยๆ พร้อมทั้งเลือกใช้แว่นตาที่เหมาะสมกับการใช้งาน และหลีกเลี่ยงการนั่งหน้าพัดลม หรือเครื่องปรับอากาศที่ทำให้ดวงตาสัมผัสกับลมโดยตรง นอกจากนี้ยังสามารถรับประทานอาหารที่ช่วยบำรุงสายตา เช่น อาหารประเภทถั่ว ไข่ ปลาทะเล ผักใบเขียวต่างๆ ที่สำคัญควรตรวจสุขภาพดวงตาเป็นประจำทุกปี เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดปัญหาเกี่ยวกับดวงตา หรือทำการรักษาอาการต่างๆที่เกิดขึ้น ก่อนที่อาการจะรุนแรงจนสายเกินแก้ แต่จะดีกว่าไหม ถ้าเราสามารถป้องกันและดูแลปัญหาเกี่ยวกับดวงตาเหล่านี้ให้หมดไปได้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารออปต้าเบอร์รี่พลัสด้วยสารสกัดจากมากิเบอร์รี่จากประเทศชิลี ซึ่งเป็นเบอร์รี่ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลว่ามีปริมาณของสารเดลฟินิดีนสูงที่สุดในโลกจากพืชตระกูลเบอร์รี่ด้วยกัน และยังเป็นรายแรกและรายเดียวในประเทศไทยที่นำเข้าผลมากิเบอร์รี่สดจากประเทศชิลีนำมาสกัดสารสำคัญที่มีสารต้านอนุมูลอิสระในกลุ่มแอนโทไซยานินชนิดเดลฟินิดีนช่วยในการลดความเมื่อยล้าของดวงตาลดอนุมูลอิสระในดวงตาช่วยทำให้การมองเห็นในที่มืดดีขึ้นและยังสามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคต้อกระจกและจอประสาทตาเสื่อมได้ดีอีกด้วย ผสานกับสารอาหารสำคัญอย่างลูทีนวิตามิน A วิตามิน C และวิตามิน E ซึ่งรู้จักกันเป็นอย่างดีในการบำรุงสุขภาพดวงตาและช่วยในการมองเห็น ปรึกษาปัญหาสุขภาพและปัญหาเกี่ยวกับดวงตาคลิกหาเรา